สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะครับ น้ำหมักแก้ยางรักษายางหน้าตายให้กลับมากรีดได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาเลาะ หรือมาชม สวนยางนะครับกรีดผ่าแล้งนะครับ สวนนี้ อ้อ เมื่อคืนลมแรงนะครับ แต่ไม่มีฝน ให้ดู ให้ดูใบนะครับ ดูใบฉีดที่ฉีดสูตรสองไปนะครับ กิ่งมันหักฮะเสียดายมากเลยแต่ลมแรง ดูเทียบกับมือผมนะครับ ใบอะ ใบเขาใหญ่มากเลยนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ข้อเสียก็คือแบบว่านะ ลมมาหักได้นะครับ เพราะเขาแบบ เหมือนบำรุงเขามาก แต่พูดถึงก็เป็นทั้งข้อดีนะฮะ แต่ข้อเสียคือบำรุงดีก็ลมมาก็หักได้นะครับ เนี่ยดูเขาเขาแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะมากเลยนะครับ ดูใบเขานะฮะ ใหญ่มากเลยนะครับ ดูฮะ มีแต่ใบใหญ่ๆนะฮะ เสียดายมาก เนี่ยฮะ เทียบกับหน้าจานต้นนะครับ เนี่ย หักไปสองกิ่งใหญ่ๆเลยนะครับ ต้นนี้ฮะที่หัก ต้นข้างหลังผมเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นยางหน้าตายนะครับ ในอดีต มีดหนึ่งนะครับ กรีดเมื่อคืนนี้ ก็เกือบครึ่งนะฮะ ก็ไม่ธรรมดานะครับ ผ่าแล้งได้ ส่วนนี้ไม่มีน้ำด้วยนะครับ ส่วนนี้ แห้ง เนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะขนาดนี้ ดู ลูกน้องผมกรีดนะฮะ งานศิลปะชัดๆนะฮะ มันก็ยังออกอยู่นะฮะ เป็นยางหน้าสองนะฮะ ก็ขอให้มีกรีดแล้วมีเนื้อ หลงเหลืออยู่เดี๋ยวมันก็สร้างฮะ สร้างใหม่ขึ้นมา ค่อยกรีดต่อไปฮะ สวยไม่สวยก็ ว่ากันอีกทีนึง <laughs> ลูกน้องเขาก็นะ ก็ต้องทำใจอะครับ สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้ ลูกน้องกรีด ที่เขากรีดอย่างนี้เพราะว่า ยางมันหน้าตายเขาก็กรีดหานะครับ ลูกน้องคนก่อน ยางไม่ค่อยมีน้ำยางฮะ แล้วก็กรีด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  กรีดเพื่อที่จะอะไรก็ไม่รู้สูตรเขาอะฮะ ลูกน้องชุดก่อน เขาก็จะ เอ่อเขาคงคิดว่าทำอย่างนั้นแล้วน้ำยางมันจะออกเยอะฮะ สองสามปีที่แล้วคือ คือค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสมากนะ สภาพยางพาราสวนของผม เนี่ยสภาพนะฮะ มีดเดียวนะครับ เนี่ย มีดเดียว ก็จะกรีดหาติ๊ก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  โอ้ตัว อ่ะอันนี้ต้นนี้ไม่ไม่น่าจะกรีดหรอกสภาพก็ยังมีน้ำยางให้ ต้นใหญ่กว่าแขนนิดนึง <laughs> เนี่ยมีดหนึ่ง ก็ ก็ถือว่า ก็เยี่ยมนะฮะ ดูเทียบกับมือผม ถ้วยใหญ่อยู่นะครับ บรรยากาศดีดูดูข้างหลัง คือแบบร่มรื่นมากฮะ ใบนี่เขียวเลยนะฮะ กองข้างหลังผมก็คือขี้เค้กนะฮะ อะไรใส่ได้ก็ใส่หมดนะ ขี้เค้ก ขี้เค้กอ้อย ขี้เค้กปาล์ม เอามาใส่หมดนะ มันอยู่ใกล้อันไหนถูกก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดจะใส่ด้วยครับ เพราะว่าไม่ใส่มันก็ยังออก เพราะว่าฉีดสูตรสองไปนะครับ ก็ยังออกดีนะฮะ ดู ดูใบฮะ มีแต่ใบใหญ่ๆหนาๆทั้งนั้นเลย พามาเดิน เลาะ ภาษาอีสานก็คือเลาะ ชมสวนนะครับ ดูสภาพ กรีดผ้าแรงผ้าแรง โอ้ต้นนี้เขาก็ยังจะเอาอยู่ในต้นเท่าแขน ต้นนี้ก็เมื่อก่อนก็ ไม่ค่อยออกจำได้ ดูสภาพเขากรีดเขากรีดหาอะไรก็ไม่รู้ นี่ตัวนี้มีดเดียวข้างล่าง เข้าท่าเข้าทีนะฮะ แต่ ใช้น้ำหมักอาจารย์ต้นสูตรสองก็ถ้าสวนไหนใช้ยาเร่งอยู่แล้วก็อย่าไปอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งเลิกหยุดยาเร่งนะครับค่อยๆเลิกค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะน็อกฮะ หยุดทีเดียวก็คือมันจะปรับตัวไม่ทันมันก็จะไม่ให้น้ำยางนะครับ สมมุติว่าเราฉีดยาเร่งหรือหรือทายาเร่งอยู่แล้วเอา สูตรสองของอาจารย์ต้นไปใช้เนี่ย อย่าเพิ่งหยุดยาเร่งนะครับค่อยๆหยุดไปนะครับเดี๋ยวมัน ปรับสภาพไม่ได้เดี๋ยวน้ำยางจะไม่ออกค่อยๆหยุดค่อยๆลดไปนะครับ ถ้าถ้าสวนไหนไม่ ไม่ใช้ยาเร่งก็ก็ดีครับ เอาไปฉีด สูตรสองไปฉีดก็ แป๊บเดียวก็เห็นผลได้เลยนะครับเนี่ย มีดเดียวนะครับเนี่ย แต่กรีด ก็อย่างว่าเรา เลือกคนกรีดยากหน่อย กรีดได้ขนาดนี้เขากรีดให้ก็ บุญวาวาสนาส่งนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะ สภาพอย่างที่เห็น ยางยี่สิบปีแล้วนะฮะ โอ้ต้นนี้สงสารมันที่เป่งเลยดูครึ่งหนึ่งดู ศิลปะโดยแท้ก่อนหน้านี้ไม่มีหรอกครับต้นเนี้ย โอ้ดูต้นนี้เลยครับ แตกลายงาเลย ถ้าต้นหน้าตายมากๆนะฮะฉีดสูตรสองเข้าไปมันจะเป็นสภาพอย่างเงี้ย เนี่ย เพื่อนๆเคยแกะอันนี้แล้วโดนแมงมอดไหมครับ ผมเคยครั้งหนึ่งอะ หลายปีมาแล้ว แกะมาแล้วมันตับเลยนะฮะ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดูไหมมียางมีมีนะโอ้มีฮะใช่ ก็พอสมควรนะฮะ จากสภาพยางนี้นะ จากสภาพยางนี้ เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้กรีดนะ เดี๋ยวเขาก็เพิ่งมาไล่กรีดอยู่ สภาพต้นนี้แบบ อนาถดีแท้ฮะ ครับผมขอบคุณนะครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะครับสวัสดีครับ